นะครับเพราะฉะนั้น
สารภาพเลยอาจารย์สุรชัยผมก็เป็นหนี้แล้วกำลังจะหาช่องทางปลดหนี้นะผมขอถือโอกาสแทรกอาจารย์สุรชัยเลย
ครับ อ๋อดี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 
นะครับ <laughs> ผมก็เลยแสวงหาว่าผมจะปลดหนี้ยังไงผมจะล้างหนี้ได้ยังไงเนี่ยบังเอิญวันนี้เนี่ยไปเห็นว่า
เออ
Netflix เนี่ยเขาเปิดให้คนไปลงทะเบียนไป
ทำอะไร
ปลดหนี้นะครับผ่าน
เหรอ
Squid Game อ่ะ Squid Game ผมว่าอาจารย์อารักษ์อาจารย์สุรชัยอาจจะได้เห็นนะมันเป็นซีรีส์เกาหลีใช่ไหมแล้วก็ชิงเดิมพันน่ะแต่ว่าแต่ละด่านเนี่ยมันหมายถึงต้องแลกกันด้วยชีวิตอ่ะถ้าไม่ผ่าน
อ๋อ โอ
อืมอืม้
ตาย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 นะฮะแต่
้ อ๋อ
Squid Game ในโลกของความเป็นจริงที่มีการเปิดตัวกันวันนี้เนี่ยนะครับใน Netflix เนี่ยบอกว่าจะไม่มีการบอบช้ำไม่มีการบาดเจ็บล้มตายเหมือนกับในซีรีส์ในหนังนะ
<chuckles> อืม
<laughs> โอ
เขาบ้อกว่า เดิมพันที่เตรียมเอาไว้เนี่ยก็คือ 4,560,000 เหรียญนะครับก็เลย
โอ้โห
ช่องทางนี้ไม่เลวฮะ
ครับครับ
ถ้าเกิดเราจะลงทะเบียนไปปลดหนี้นะครับแล้วเขารับสมัครจากทั่วโลกนะทั้งหมดเนี่ย456
อืม
คนเองนะอาจารย์อารักษ์อาจารย์สุรชัย
อ๋อ
อืมครับ
อ๋อครับครับ
นะครับ แล้วก็มีเงื่อนไขขั้นต้นก็คือว่าต้องอายุไม่ต่ำกว่า 21 ปีนะครับแล้ว
อืม
อ๋อครับ
ก็ จะใช้เวลาในการเล่นเกมเนี่ยอยู่ในเกมเนี่ยประมาณ 4 สัปดาห์นะครับ
โอ้
อืม
จะเปิดให้ลงทะเบียนตั้งแต่ต้นปีหน้าก็เลยต้องฟิตเลยอาจารย์ไม่งั้นเนี่ยจะปลดหนี้
ครับ
<laughs> อันนี้
ไม่ได้
อันนี้เฉพาะคนไทยหรือทั่วโลก
<laughs> ทั่วโลกครับ
ทั่วโลก
โอ
คือ
้
เปิดให้ทั่วโลกครับ
ถ้างั้น ถ้างั้นอาจจะเห็นคนไทยอาจจะมีเยอะกว่าหรือเปล่า
เห็นไหมมีทางออกแล้วอาจารย์สุรชัย ครับอ่าฮะ
ผมกำลังจะพูดต่อเลยเนี่ยว่า concept แบบนี้เนี่ยบ้านเราก็มีรายการแบบนี้นะ
อ่า
เรียกว่าไมค์ปลดหนี้
อ๋อครับครับครับ
ครับ
อ่าผมว่าเป็นอะไรที่
ใช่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 
ดูแบบเอ้ยมันตลกตลกแต่ว่า มันก็ช่วยคนได้เยอะมากนะ
อ่า ใช่ใช่ครับใช่
อืม
เพราะฉะนั้นยุเลยว่าเนี่ยถ้าเกิด
ครับ
รัฐบาลอยากจะทำเรื่องพวกนี้
อืม
ทำรายการหรือว่าไปสปอนเซอร์รายการหรือไปทำให้มันมีรายการแบบนี้เยอะๆผมว่าดีนะขนาด
อืม ครับ
Netflix ยังเอาด้วยเนี่ย
อืม เออเป็นทางออกของคนที่กำลังจมกองหนี้อยู่ไม่รู้จะไปทางไหนอ่า
ผมใช้เน็ต เออ ครับ ก็น่าสนใจดี
ครับ อืม
อันนี้ในแง่ถ้าขึ้นดอกเบี้ยคืนนี้แล้ว ต้นทุนมันขึ้นแบบนี้เนี่ยถ้าในฝั่งผู้ประกอบการผมคิดว่าก็สำลักเหมือนกัน
ครับ
อ่าครับ
นะครับเพราะว่าผู้ประกอบการ SME บ้านเราเนี่ย ปกติเนี่ยก็ไม่ได้ใช้ rate อัตราดอกเบี้ยขั้นต่ำ MLR MOR หรือ MRR นะครับเพราะว่า
ใช่
rate พวกนี้เป็น minimum
อืม
ของลูกค้าชั้นดี
ครับ
และ SME ก็จะเจอบวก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 ยิ่งกว่าโรงแรมอีก
อ่า
อืม
บางคนบวก 4บางคนบวก7บางคนบวก9ก็มี
<laughs> ครับ อืมโอ้โห
แล้วก็มีสูงสุดตอนนี้เท่าที่เห็นนะ
ครับ
สินเชื่อใหม่ๆเลยนะของแบงก์ใหญ่แบงก์หนึ่งแบงก์ top three เนี่ย
นะฮะ อืม
นะครับสำหรับ SME ไม่มีหลักประกันนะ
อ่า
บวก13ครับ
โอ้โห
อืม
MRR บวก13คุณพระช่วย
โหนี่มันก็เกือบเกือบ20%เลยนะอาจารย์ธงชัย
ก็ประมาณ 20เลย
ครับ
เออ
แต่ไว้ที่20คราวนี้ถ้าเกิดปรับเรทขึ้นมาอีก
ไอ้ยา
นะครับแบงก์ก็ต้องปรับอัตราดอกเบี้ย
อืม
M ตระกูล M เนี่ยขึ้นไปอีก
ครับครับ
มันก็ต้องวิ่งไปเจอ
เออ
ผลกระทบจากดอกเบี้ยที่เพิ่มขึ้น
เออ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ต้นทุนหนี้เพิ่มต้นทุนกิจการเพิ่มต้นทุนวัตถุดิบเพิ่มก็ค่อนข้างจะสาหัส
อืม อืม
แต่ส่วนโควิดนี้ผมเล่าไว้ในฐานที่เข้าใจก็ทุกคนต้องเข้าใจ
ครับ
อืม
อะฮะ
ดังนั้นหลุมดำหลุมที่1เนี่ยเป็นหลุมดำใหญ่มากหนักหมดเลย
อืม
ตกไปก็หน้ามืดอย่างเดียว
อือฮึ
นะครับเพราะฉะนั้นดีที่สุดตอนนี้ถ้ามีโอกาสก่อนถึงสิ้นปีนะ
อืม
อยากให้ตะเกียกตะกายขึ้นมาอย่างพี่บ๊วย
อืม
ก็คือปลดหนี้เร็วๆหาทางลดลง
อืม ครับ
ทำให้ตัวเบาหน่อยทำให้อย่างน้อยเวลาจะเดินจะเหินจะอะไรไม่มีตุ้มน้ำหนักหนี้
อา
มาล็อกขาไว้
อืม ครับ
นะครับถ้าลดได้ปรับได้นะครับไม่จำเป็นก็อย่าเป็นหนี้แล้วก็จะไปเอาหนี้แก้หนี้เอาหนี้ปลดหนี้หนี้ล้างหนี้เนี่ยไม่รอด
อือฮึ ครับ อืมอืม
อืม
นี่หลุมสุดท้ายถ้าพูดก่อนเปิดให้เดี๋ยวไปถึงอาจารย์อารักษ์เนี่ย
ครับ
คือหลุมสุดท้ายเนี่ยก็แบ่งเป็น2ส่วนเหมือนกัน
อืม
นะครับจะหลุมเขียวหลุมขาวหลุมดำก็แล้วแต่เนี่ย
อือฮึครับ
กัญชาเนี่ย
อือฮึ
กัญชาตอนนี้มันเป็น ผมเป็นห่วงก็คือ มันเป็นสอง step สองระยะนะ
ครับ
ระยะนี้เราเรียกว่าระยะโอ้โหระยะ สุกงอมาระยะแบบกำลังแห่
อืม
ระยะกำลังตื่นเต้นตื่นตัว
ครับ อืมอือฮึ
ก็จะมีคนกลุ่มหนึ่งที่เฮ้ยมีที่ว่างๆมีอะไรอยากไปบางคนถึงขั้นว่าไปเช่าที่ปลูก
อืม อะฮะ
ไปลงทุนเลย
อืม
เพราะมันเป็นพืชเศรษฐกิจตัวใหม่นะฟังมาอย่างนั้นนะแล้วก็
ครับ ครับ
เฮ้ยโหมันน่าจะ ราคาดีกว่าข้าวกว่าพืชเกษตร
อืมอืม
ก็
อืม
คิดอยากจะไปลงทุน
ครับ
ทั้งที่เชื่อไหมฮะว่าแต่ละคนก็ไม่ใช่มีใครรู้ลึกเท่าไหร่เลยนะเพราะมันเป็นเรื่องใหม่
อา ครับ
แล้วกัญชามันมีต้อง140กว่าตัวกว่าชนิด
อืมอือฮึ
ไม่รู้จะปลูกไปแล้วจะออกตัวซ้ายหรือออกตัวขวา
<chuckles>
ครับครับ
เดี๋ยวอย่างผมเนี่ยปลูกมะม่วง น้ำดอกไม้สีทองมันออกมาเป็นมะม่วงน้ำดอกไม้มัน
<laughs>
เปรี้ยวเสด็จญาติเลย
มันเป็น
อืม
ครับ
ต้น
เออ
นั้น เนี่ยผมเป็นก็หลุมที่3นี่เป็นห่วงว่า
อืม
กระบวนการตื่นเต้นตกใจกระแสมาแล้วก็เป็นความหวัง
อือฮึ ครับ
นะครับก็จะไปลงทุน คล้ายๆกับใบกระท่อมก่อนหน้านี้
อืม ครับ
ใบกระท่อมก่อนหน้านี้ที่ผมรู้จักเนี่ยหลายคนก็เจ๊งไปเยอะเหมือนกัน
อื
อืม
มครับ
นะครับปลูกไป200ต้นแล้วมันเหลือ40ต้น
อะฮะ
ก็มี
ครับ
นะครับไม่ใช่ตายนะโดนขโมย โดนล้อมขโมยไปเลยเพราะว่าไปปลูกแบบนี้มันที่ทางไม่มีรั้ว
ครับ ครับ อะฮะ
ก็มีโอกาสเสียปลูกมาแล้วไม่ใช่พันธุ์แท้
อืม อืม ครับอ๋อ
ไปรู้อีกทีนึงตอนที่มันผลผลิตแล้วเริ่มจะขายได้แล้วมันไม่ได้ราคา
ครับ อืมอืม
ก็มีก็เกิดความเสียหาย
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย หลุมที่3ที่พี่บ๊วยพูดถึงเนี่ย
อือฮึ
สิ่งแรกเลยตอนนี้ step แรก stage แรกเนี่ย
อือฮึ
เราห่วงคนจะแห่ไปลงทุน
ครับ อือฮึ
ทั้งที่ยังไม่รู้เรื่องไม่เข้าใจไม่เต็มที่กับมันเนี่ย
อืม
ก็อยากจะกระตุกให้ชะลอเพราะการลงทุนในสิ่งที่ไม่คุ้นเคยและไม่ถนัดเนี่ยมันคือความเสี่ยงอย่างรุนแรง
อือฮึ อืม ครับ
นะครับไม่ต่างกับที่อาจารย์อารักษ์เคยสอนอยู่บ่อยๆเฮ้ยเล่นหุ้นไม่เก่งไม่เป็นอย่าไปพึ่งไปลงทุนคริปโตแบบโอ้ยกำไรเละเทะเลยเป็นไงตอนนี้
อือฮึ อาเจ๊งกันเละเทะสิ
อืม
ไปลงขุดเหมืองไอ้เหมืองขุดนะครับเปิดทั้งคืนทั้งวันเนี้ยก็
ครับ อืมอืม
ลงทุนเป็น10 ล้านก็มี
ครับ อือฮึ
เพราะฉะนั้นก็ stage ของการลงทุน แล้วก็
อืม
stage ของการนำมันไปแปรรูปซึ่งมันอาจต้องใช้เวลาให้มันโต นะครับซึ่งอันนี้เกี่ยวข้องกับผู้ประกอบการ
ครับ อาใช่
จะไปแปรรูปไปผสมอะไรอะไรซึ่งณขณะนี้มีหมอออกมาพูด
อือฮึ
ใช่ไหมครับหมอใหญ่ๆมาพูดแล้วว่าเฮ้ยถ้าเกิดมันไม่ได้ส่วนผสมส่วนประกอบที่มันเหมาะสมนะ กินมากๆปุ๊บมันอันตรายนะ
อือฮึ อืม ครับ
เพราะฉะนั้นชุดของความรู้ความเข้าใจมันยังฟุ้งอยู่
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นหลุมนี้จะเป็นหลุมที่ อาจจะคนมายืนอยู่ปากหลุมแล้วบอกโอ้ดีสวยงามอยากโดดลงไปลองชิมลิ้มชิมรสเนี่ยมันพอโดดลงไปแล้วมันอาจจะกลายเป็นหลุมดำอย่างที่ว่าได้
อืมครับใช่
เพราะฉะนั้นในความเห็นผมนะทั้ง3หลุมเนี่ยมีทั้งโอกาสและความเสี่ยง
อือฮึ
มันอยู่ที่เราจะไปอยู่ตรงไหนแล้วเราจะไปใช้ประโยชน์จาก โอกาสแล้วก็เราจะหลีกเลี่ยงจากความเสี่ยง ได้มากน้อยแค่ไหน
อืม
แต่ก็
ครับ
ยอมรับว่า หลุมเศรษฐกิจก็มีความน่ากลัวสุด นะครับหลุมโควิดนี่เราอาจจะรู้สึก3
อืม
ปีมาแล้วยังพอรับมือได้แต่ก็ยังไม่หายไปไหน
ใช่ เพราะว่าล่าสุดเนี่ยทางกระทรวงสาธารณสุข
นะครับมันยังมีฤทธิ์ เยอะ
กระทรวงสาธารณสุขออกมาบอกวันนี้เองนะอาจารย์สุรชัยอาจารย์รักษ์บอกว่าแนะนำให้คนไทยเนี่ยไปฉีดวัคซีนทุกๆ4 เดือนแสดงว่ามันจะอยู่กับเราไปตลอด
ครับ ใช่ใช่
อืม
เออครับมันไม่ไปไหน
ส่วน หลุมกัญชาเรื่องใหม่เป็นหลุมแห่งอนาคตดังนั้นคนอาจจะได้อะไรได้ประโยชน์กับเสียประโยชน์นะครับ
ครับ อืม
มีได้มีเสีย นะครับแต่ว่าเราเนี่ยอยากเตือนว่าถ้าไม่แน่ใจก็อย่าไปทำในสิ่งที่ไม่รู้ไม่ถนัด
ครับ
นะครับขอให้ศึกษาให้ดีกว่านะครับ
อือฮึ
อืม
ครับ